เดี๋ยวเราไปเล่นรถรางกันนะครับ
เอาน้องดัชไปเลยไปกับพ่อเดี๋ยวแม่รอตรงนี้นะคะ
อืม
บ๊ายบาย
ได้
ถ่ายคลิปให้แม่ด้วยนะ
ช่องดัชคุงเองครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
ไปไหนครับ
ไปเล่นรถราง
ไป
พ่อเอาช้าๆนะ
อ่าครับผม อ๋อ อันนี้คือเบรกใช่ไหม อ๋อ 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 พอยัง
อ่า
อ่า
โอ้
ดีเปล่า อู้
มาแล้วนะคะน้องดัชของเรามาแบบช้าๆเลย
มือ อย่าอย่าอย่าเอียงอย่าเอียงนี่มันเห็นหน้าลุงเออ เป็นไงบ้างครับน้องดัช
สนุก
โอ้ดูมันกำลังดึงเราขึ้นกลับบ้าน
โอ้โห
อ่านะ
โอ้ ยาวจัง
ยาพี่ อุ้ยยังไม่จบเลยด้วย อีกไกลเลย เสียปะ
ไม่
ไม่เหรอ
สนุก อ๋อ ยาวเลยอ่ะ
นี่นั่งไปดีๆ
ไงบ้างครับ
สนุกครับ
หนูเสียวไหมลูก
ไม่
ไม่เสียวเลยเหรอ เก่งมากเลย
ตอนนี้ขึ้นเหนื่อย
ไปเดี๋ยว
ก็เป็นเวลา
เหนื่อยเหรอ ไป เดี๋ยวไปที่อื่นต่อนะคะ
ไปที่ไหนอ่ะ
บ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าของครับบ๊ายบ บ๊ายบาย